ไม่มีชีวิตไหนจะเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ ถ้าไม่ได้ตั้งเป้า อุทิศตน และมีวินัย กล่าวโดย แฮร์รี่ เอเมอร์สัน ฟอดดิก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรีวิวบุ๊ก วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือ กองทุนรวม 101 คู่มือการลงทุนกองทุนรวมด้วยตนเอง การลงทุนในกองทุนรวม เป็นการลงทุนที่ลงทุนได้ง่าย และไม่ต้องใช้เงินมากในการลงทุน แค่ทยอยลงทุนเป็นประจำ สร้างวินัยในการเก็บเงิน และที่สำคัญ คือต้องมีเป้าหมายในการลงทุนด้วย หนังสือกองทุนรวม 101 ของหมอนัทคลินิกกองทุน เป็นหนังสือที่อ่านง่ายเข้าใจง่าย และนำมาปฏิบัติได้จริง โดยไม่ต้องใช้เงินเยอะ ว่าง่ายๆ คือหนังสือกองทุนรวม 101 เป็นหนังสือสำหรับมือใหม่ที่อยากลงทุน เป็นพื้นฐานสำคัญในการลงทุน ต่อยอดไปเป็นการลงทุนอย่างอื่น ผมก็เริ่มจากการลงทุนในกองทุนก่อนที่จะไปลงทุนในหุ้น อย่าลืมหามาอ่านกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป ขอให้มีความสุขในการอ่าน และโชคดีกับการลงทุนในกองทุนรวมนะครับ สวัสดีครับ